สวัสดีจ้า มาวันนี้ป้าปูจะพาทำสลัดผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ คืออตัวนี้คือ Chinese Watercress นะคะ ไม่ใช่ Watercress ที่มาจากฝั่งยุโรป หรือไม่ใช่พวกตระกูลผักน้ำนะคะ อันนี้เป็นตระกูลผักเป็ดนะคะ ก็วิธีการก็คือเนี่ยเราก็จะตัดกิ่ง ตัดกิ่งเนี่ย อันนี้อันนี้เพิ่งย้ายมานะคะ โดนแดดจัดมากจะเห็นว่าเออมีใบเหลืองบางส่วนก็เลยปูก็เลยจะ เล็มออกให้เขาแตกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะก็เลยได้โอกาสตัดแล้วก็เอาไปทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้จะพาทำสลัดนะคะ สลัดผักเป็ดญี่ปุ่น อืม แบบง่ายๆเลย อร่อยๆเลยนะคะ ไปไปดูกันค่ะ เอามาก็เด็ดใบเลือกเด็ดเอาใบอ่อนมันนิดนึงนะคะ เด็ดใบแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ
เด็ดใบไว้ทำกับข้าวนะคะ ส่วนอันนี้คือกิ่งที่เราเด็ดใบออกแล้ว เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้หนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็เอามาชำต่อนะคะ เนี่ยค่ะ Watercress เป็นผักที่มีประโยชน์มาก และเดี๋ยวปูจะให้คุณประโยชน์ของเขานะคะ แทรกไว้ในคลิปเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ
มาดูประโยชน์ของผักเป็ดญี่ปุ่นหรือ Chinese Watercress นะคะ คนโบราณโบราณเนี่ยเขาก็รู้จักที่จะเอาใบผักเป็ดสดๆมาทานเป็นน้ำพริกนะคะ แล้วก็บางส่วนก็เอามาปรุงนะคะ ทั้งต้มจืดผัดน้ำมันหอยได้หมดเลย คุณสมบัติเด่นๆคือเป็นยาที่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ
มาดูส่วนผสมของสลัดวันนี้นะคะ
ดับพิษเลือดฟอกเลือดแก้ประจำเดือนขัดข้องบำรุงเลือดและเป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ
สลัดวันนี้จะแบบว่าทำง่ายๆมากเลย นี่ไง พระเอกนะคะ Watercress ที่เราเก็บมานะคะ ก็เด็ดใบแล้วก็ล้างทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นไก่ฉีกนะคะ เนี่ยไก่ต้ม ไก่ต้มน้ำปลาที่ซื้อมาทานแล้วทานไม่หมดก็ฉีกไว้นะคะ เรา เราอะแดปใช้กับข้าวเก่าได้นะคะ ก็มะเขือเทศกับหอมแขกค่ะ หอมอินเดีย ใส่หอมไม่เนี้ยมันหวานดีนะคะ แล้วก็อันนี้แอปเปิล แอปเปิล หั่นซอย แล้วก็แช่ในน้ำเกลือผสมน้ำมะนาวนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ผักสลัดนะคะ น้ำสลัดก็ง่ายๆมากเลย จะมีน้ำมันมะกอก มีเกลือแล้วก็มีมะนาว สองชิ้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบเท่าไหร่ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ สำหรับหนึ่งท่าน นี่นะคะ ชิปแค่นี้ แค่นี้นะคะ บางคนก็จะชอบน้ำสลัดแบบบาลซามิกที่เป็นเปรี้ยวๆนะคะ แต่ว่าปูไม่ชอบปูชอบแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วนะ สลัดอะ มาค่ะ มาลองคลุกกันดู แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก เดี๋ยวจัดจานกันค่ะ ชิมสักคำนะจ๊ะ นี่ อืม อืม อร่อยมาก เปรี้ยวนิดเค็มหน่อย อืม อร่อยค่ะ รสชาติแบบนี้แก้เลี่ยนดีนะคะ ใครที่ชอบมายองเนสนะคะ ก็ใส่มายองเนสเข้าไป ได้เลยนะคะ ปกติคนไทยจะชอบสลัดครีม หรือครีมสลัดนะคะ ก็คือมีมายองเนสเนี่ยแหละเป็นส่วนผสมนะคะ เนี่ย ได้แล้ว สลัดหนึ่งจาน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย ง่ายๆนะคะ ทานเป็นข้าวเช้าก็ได้นะคะ ข้าวเที่ยงก็ได้ รับประทานแนมกับอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อย่าทำให้มันยุ่งยาก แค่เรามี watercress เอาละค่ะ ยังไงคลิปนี้ป้าปูก็ขอตัวลาไปด้วยสลัดจานนี้นะจ๊ะ สลัดปลอดภัยทำเองสบายง่ายๆนะคะ นี่คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ มีแอปเปิลนิดนึง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ
และสุดท้ายท้ายนี้อย่าลืม Chinese Watercress หรือผักเป็ดญี่ปุ่นนะจ๊ะ หามาปลูกกันได้เลยนะ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ มีคุณสมบัติที่ดีกับผู้หญิงมากๆนะคะ บำรุงเลือดฟอกเลือด แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยจ้า ยังไงป้าปูก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถูกใจชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า